นี่นะครับ เป็นดงเลยนะครับผม เขาปลูกไว้ในไร่นี้นะครับผม นี่เยอะมากนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ลูกเยอะมากเลยนะครับ ลูกระกำป่า ครับ ก็สวัสดียามเช้ากันด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะพาไปหาลูกระกำก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปหาลูกระกำในป่านะครับ เราไปดูว่าจะมีลูกระกำหวานหรือเปล่านะครับ ก็ป่าที่เราไปเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นป่าที่ค่อนข้างอันตรายนะครับผม เพราะว่าป่าที่นี่ทุกที่นะครับจะอันตรายมากๆนะครับ เพราะว่าห่างไกลจากหมู่บ้านมากนะครับ เพราะแค่เราเดินทางมาก็ใช้เวลาครึ่งวันแล้วนะครับผม อย่างน้อยครึ่งวันนะครับในการเดินทาง เป็นป่าที่อันตรายนะครับผม ทั้งสัตว์ร้ายแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับผม เราก็จะประมาทไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้อะไรมากินบ้างนะครับผม และตลอดการเดินทางของผมเนี่ย ผมก็ต้องมีอาวุธติดตัวด้วยนะครับผม นี่ก็ผมก็มีอันนี้เอาไว้ป้องกันตัวนะครับผม นี่ก็เป็นปืนที่ชาวบ้านให้ติดตัวมานะครับผม ที่มาที่นี่นะครับ เขาก็ให้พกไว้ติดตัวนะครับ เผื่อมีอะไรฉุกเฉินนะครับ หรือว่าเอาไว้ป้องกันตัว หรือว่าเอาไว้ไล่สัตว์ป่าอันตรายอะไรพวกนี้ครับผม ก็พูดง่ายๆก็เราเอาไว้ป้องกันตัวเองนะครับผม ก็พกไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะหาเก็บของป่าแล้ว เราจะดูว่าเราจะได้อะไรกลับไปกินมั่งนะครับ ตอนนี้เราก็อาจจะไปหาลูกระกำกันนะครับ โอเค พร้อมแล้วไปกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็เดินมาถึงดงระกำป่าแล้วนะครับ นี่เยอะมากนะครับระกำป่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาดูข้างในว่ามีต้นไหนมีลูกมั่งนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ลูกเยอะมากเลยนะครับ ลูกระกำป่า นี่น่ากินมากเลยครับ แต่ว่าดูเหมือนจะยังไม่สุกนะครับ ทลายนี้ ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเป็นพวงหรือว่ายังไงนะครับ โอ้ นู่นอีกนะครับผม โห มีเยอะมากครับ นี่อีกนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะหาดูต้นหวานๆนะครับ นี่นะครับ เปลือกระกำเนี่ยเป็นรอยสัตว์ป่ามากินนะครับ นี่ ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรมากินนะครับ แต่ว่ามีรอยสัตว์ป่ามากินนะครับ ตอนนี้น้องชัยบอกว่าเจอพวงที่หวานแล้วนะครับผม นี่ เรามาดูกัน โอ้โห
ซูม ซูม
นี่เขาบอกว่าหวานนะครับ ลูกหวานๆเนี่ยให้สังเกตดูตรงตุ่นนะครับ เขาบอกว่า
ตรงหัว
อ๋อ ตรงหัวเหรอ เขาบอกว่าถ้าหวานเนี่ย หัวมันจะออกแดกๆหน่อยนะครับ
จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ
ต้องลองพิสูจน์ดู เป็นไง
หวาน
หวาน โอเค เดี๋ยวผมจะลองกินดูนะครับ เห็นแล้วเปรี้ยวปาก ไม่รู้ว่าจะหวานหรือเปล่า ทำไมมันมีหนามวะเนี่ย ทำไมเขาไม่ออกแบบมาแบบว่าไม่มีหนาม นี่น่ากินมากนะครับ นี่ เอ้ย โอ้โห อย่าบอกนะ ตกในน้ำอ่ะ
แกะใหม่ครับ
นี่พยาธิยังไม่เห็น อันนี้เลอะ อันนี้ไม่เลอะ กินได้ พยาธิจะไม่เห็น หวานครับ อร่อย หวาน ลูกหวานครับผม หวานมากครับ แกะลำบาก ลำบาก
นี่ นี่
ลองชิมดู นี่ ทะไลเนี่ย หวานนะครับ พวงนี้หวานนะครับ เรามาดูพี่ล้นชิมกันนะครับผม
หวานครับ
โห นี่นะครับ หวานนะครับ อร่อยมาก เป็นบุญของเรานะครับ ได้มากินระกำ ระกำป่า
เม็ดมันจะใหญ่หน่อยนะครับ
ใช่ เนื้อมันน้อยครับ แต่ว่าหวาน เนื้อมันน้อยแล้วก็เม็ดใหญ่ ลูกเนี่ยใหญ่มากครับ ลูกแต่ละลูกเนี่ย หวานเจี๊ยบ นี่ก็กินไม่หยุดเลยนะครับ <laughs> นี่ก็กินไม่หยุดเลยนะครับผม อื้อหือ ซัดอีกแล้ว เต็มปากเต็มคำ โอ้โห ดูเม็ดนะครับ <laughs> ทิ้งไปเยอะแล้ว ซัดไปกี่ลูกแล้วเนี่ย นี่มากินบุฟเฟ่ต์ระกำใต้ต้นเลยนะครับเนี่ย กิน โอ้โห ดู แป๊บนึง แป๊บนึง นี่ น่ากินมาก กินทีสามเม็ดเลย โอ้โห มาเจออีกต้นหนึ่งแล้วนะครับผม น้องชายบอกว่าต้นนี้หวาน โอ้โห แล้วลูกเบ้อเร่อเลย
เสียบ่ไม่รู้เหมือนกันนะ
อันนี้เหมือนหัวมันเหมือนจะเสียนะ
เสียครับ
โอ้โห แล้วลูกดู ลูกใหญ่มากครับผม
น่าเสียดาย ไม่เป็นไรครับ มีเยอะครับ
<laughs>
ไม่ต้องกลัวหมดครับ
โอ้โห
นี่รอยกัดแท้นะครับ
อ๋อ อันนี้รอยสัตว์ป่ามากินนะครับผม น่าจะเป็นกระแตกระรอกนะครับ กระรอกไม่น่ากินนะครับ เป็นกระแตส่วนใหญ่
กระแตอย่างเดียว ของหวานนี่ส่วนมากจะเสียเยอะนะครับ ดูนะครับ
ใช่ครับ ของหวานเมื่อกี้แบบมาเจอเปรี้ยวเพียบเลยนะ แดงเจี๊ยบเลย แบบว่าเหมือนจะไม่เสียนะ มาดูพวงหวานๆ มีแต่เสีย มีแต่เสีย
ฉ่ำเลยครับ
โอ้ย ฉ่ำเลยเนี่ย มันไม่เสียนะเนี่ย แต่มันสุกแล้ว อื้อหือ
หวานครับ
โอ้โห อย่างนี้ต้องลองกินมั่ง จะกินมั่ง ไอ้พวงนี้
ผมจะหลบให้น้องโด้ชิมบ้างนะครับ
โอเค หลบให้ผมชิมมั่ง โอ้โห หอมมาก นี่นะครับ อื้อหือ เฮ้ย หวานกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้มันมีเปรี้ยวหน่อยๆ อันนี้หวานเจี๊ยบเลย ความแตกต่างกับต้นเมื่อกี้ ต้นเมื่อกี้ที่เราบอกว่าหวานเนี่ย มันยังมีเปรี้ยวๆ มั่ง แต่ว่าต้นเนี่ยคือไม่เปรี้ยวเลย แล้วก็เม็ดมันเนี่ยจะเล็กกว่าเมื่อกี้ เนื้อมันเยอะกว่านะครับ โห นี่นะครับผม เรามาเจอทะไลนี่อีกทะไลหนึ่งนะครับ พวงนี้หวานนะครับผม น้องชายมากินเสร็จแล้ว นี่ดูรอยเปลือกที่แกกินเมื่อกี้ เขาบอกผมว่าทะไลพวงเนี่ยใหญ่มากๆ นะครับ แล้วก็มีลูกเยอะนะครับ เขาบอกว่าหวานด้วย เดี๋ยวผมจะเอาพวงนี้กลับบ้านนะครับผม จะเอากลับไปกินนะครับ พวงเนี่ยน้องชายบอกว่าหวานนะครับ โอเค จัดให้ โอ้ย โอ้ย จะยกไหวแล้ววะเนี่ย
ดูนะครับ ยาวมากเลยครับ
ยาวมากครับ โอ้ย นี่ 10 กว่าโลเลยนะเนี่ย แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะเนี่ย แต่เนี่ยเสียลูกเนี่ย เดี๋ยวลูกที่เสียเนี่ยออกก่อน นี่ โอ้โห หนัก พวงยาวปื๊ดเลย จับก็มีหนาม ลากไปอย่างนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โห พี่ล้นนี่ แดงเจี๊ยดเลย โห นี่นะครับ ลูกระกำ โห ทะไลนี่ใหญ่มากนะครับผม พวงนี้พวง โอ้โห น่าจะเป็นร้อยๆ ลูก เกิน 100 ลูกอะ แค่พวงข้างล่างนั่นก็น่าจะประมาณเกิน 50 แล้วนะครับ น่าจะ 200-300 ลูกนะ แน่นมากนะครับผม แบบนี้หายากมากๆ เลยนะครับ พวงใหญ่ๆ แบบนี้ ครับผม ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราไปหาละกำมานะครับ ก็ไกลมากๆเลย แล้วก็มาพักผ่อนนะครับผม ตอนนี้เราจะไปหาผักที่ไร่ต่อนะครับผม ที่ไร่ที่เราปลูกข้าวไว้นะครับ ที่น้องชายกับป้าผมมาปลูกข้าวไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าได้ 1 เดือนยังที่ปลูกไว้อะ ยังไม่ถึงเดือนเต็มๆนะครับผม เราไปดูว่าข้าวเนี่ยขึ้นสูงยังนะครับ ตอนนี้ผมก็มาใกล้ถึงไร่แล้วนะครับผม ก็มองขึ้นไปข้างบนนี่ก็เป็นไร่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปพักกระต๊อบกลางไร่หมุนเวียนที่ทำกันอยู่นี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูหาผักนะครับ แล้วก็เราไปดูว่าข้าวเราเนี่ยขึ้นสูงยังนะครับ ไปกัน นี่นะครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงไร่แล้วนะครับผม โอ้โห ข้าวเนี่ยขึ้นสูงแล้วนะครับผม นู่นกระต๊อบที่ผมบอกว่าผมจะพาไปนั่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกัน นี่นะครับ ข้าวนี่เราปลูกยังไม่ถึงเดือนเต็มนะครับผม ก็งอกมา พอดีช่วงนี้เนี่ยมีฝนเกือบทุกวันเลยนะครับ ก็ทำให้ข้าวเนี่ยงอกไวนะครับผม นี่นะครับ ข้าวที่น้องชายมาหว่านไว้นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นทั่วไปหมดแล้วนะครับผม ที่มาหว่านไว้นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินไปพักที่กระต๊อบกันนะครับ นี่ก็เป็นต้นอ้อยนะครับผม ไร่ชาวบ้านที่นี่นะครับ ที่ปลูกข้าวไว้เนี่ย กว่าข้าวมันจะเก็บเกี่ยวได้เนี่ย ใช้เวลานานนะครับผม ก็เลยปลูกอะไรในไร่เต็มไปหมดเลยนะครับผม อย่างเช่นต้นนี้ก็คือต้นเผือกนะครับผม นี่ต้นเผือก แล้วก็อันนี้เถานี่ก็เป็นอยู่ในตระกูลมันนี่แหละครับ ก็ไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะครับผม นี่ แล้วก็มีต้นพริกต้นอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ตอนนี้น้องชายก็รออยู่บนบ้านแล้วนะครับผม ขึ้นไปพักบนบ้านแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ บนกระต๊อบนะครับผม นี่มีต้นข้าวโพดด้วยนะครับ ต้นข้าวก็ขึ้นเยอะแล้วนะครับนี่ ตอนนี้เราก็พักผ่อนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเก็บผักต่อนะครับผม ผักที่เราปลูกไว้ในไร่นี้นะครับ นี่นะครับผม ผักที่เราปลูกไว้นะครับ เราเรียกว่าตะบะโดนะครับ ภาษากะเหรี่ยงเนี่ย ตะบะโด เพียบเลยนะครับ โอ้โห ต้นน่ากินมาก เลอะอีหม้ออีดอดอดูเลย นี่นะครับ หลายต้นเลย ต้นผักกัด ผมไม่ทราบว่าเรียกว่าผักกัดหรือเปล่านะครับ แต่ว่านี่เป็นของกะเหรี่ยงนะครับ นี่นะครับ เป็นดงเลยนะครับผม เขาปลูกไว้ในไร่นี้นะครับผม นี่เยอะมากนะครับ โห นี่นะครับ ต้นใหญ่มากๆ นะครับผม สมบูรณ์ดีมากที่นี่เนี่ย ปุ๋ยธรรมชาตินะครับผม เราไม่เคยหว่านใส่ปุ๋ยอะไรเลยครับ โอ้โห ต้นหนึ่งเนี่ยต้นใหญ่มากเลย นี่พรุ่งนี้เราจะเอากลับไปต้มกินที่บ้านนะครับผม นี่เรามาหาเก็บผักที่เราจะเอากลับไปกินที่บ้านนะครับ
ออร์แกนิก
นี่ โอ้โห ต้นใหญ่ ต้นมันไม่ได้แก่นะครับ แต่ว่าดินมันสมบูรณ์ดีมากนะครับผม นี่ดูแต่ละต้น ใบนี้ โอ้โห ใบใหญ่มากๆ ผักกาดกะเหรี่ยงนะครับ ผมไม่ทราบว่าเรียกว่าผักกาดหรือว่าผักอะไรนะครับ แต่ว่าภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเลอบะโดนะครับ นี่สมบูรณ์เกินนะครับ ใบใหญ่เกิน ดูดินนะครับ โอ้โห ดิน น่าปลูกสตรอเบอรี่เหลือเกิน
ร้อน
จะได้ให้พวกคนตอแหลกิน
สตรอเบอรี่อะนะ สตรอเบอรี่ โอ้ ห้าต้นนี้ก็กินไม่หมดแล้ว
เนี่ยนะ โอ้โห
ห้าต้น
เดี๋ยวเราจะเอากลับไปกิน เอากลับไปกินทั้งทีก็เอาให้มันพออิ่มอะ
20 บาท
นี่ครับ 20 บาท ดูครับ 20 บาท
ไทยกี่บาทวะ
ถ้าทางไทยนี่ ถ้ากำขนาดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ถ้าฝั่งนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ 20 บาทนี่บางทีได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่ากินไม่หมดหรอก เอาง่ายๆ บางคนซื้อ 10 บาทก็กินทั้งครอบครัวแล้วครับผม หาที่เหมาะ
ๆ เนี่ย ต้นแบบเนี้ย กินมาเชื่อมเยอะ
เนี่ย เอาไปดองกินนะ
เออ ทำเป็นผักดองเนี่ย มันกำลังยิงต้นแบบ เอาล้อพวกนี้ออกกันนะ ล้อออกเหลือไว้แค่เนี้ย กำลังสวยเลย หาที่มันเริ่มคล้ายๆ คะน้า มันเกือบจะคล้ายคะน้าละ ไอ้พวกนี้ แบบเนี้ย คนนี้ไง
ดูแต่ละต้นนะครับ ไม่เคยให้ปุ๋ย ไม่เคยให้น้ำนะครับผม ธรรมชาติล้วนๆ นี่เยอะมากครับ ปลูกในไร่เลยนะครับผม ในไร่ที่เราปลูกข้าวกินนี่แหละครับ แต่ระหว่างที่ข้าวมันจะโตเนี่ย มันใช้เวลาช้านะครับ เราก็เลยปลูกผักไว้กินก่อนนะครับ นี่ อันนี้ก็ต้นข้าวของเราก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ แต่ช่วงนี้ได้ฝนทุกวันนะครับ โอ้โห ดู ดินนิ่มจัด เดี๋ยวขุดเทมัน โอ้โห ดินอย่างดีนะครับผม นี่ ผมซูมดูใกล้ๆ ดินนี่ ลองคุ้ยดินมาให้ดูหน่อยดิ นี่ ดินที่นี่ก็ดีมากนะครับผม นี่ ทำให้ผักที่นี่เนี่ยงามนะครับ นี่ สองต้นนี่กำเบ้อเร่อเลยนะครับ สองสามต้นเนี่ย
สามต้น
สามต้นนี่ได้กำใหญ่เลยนะครับ โห นี่ต้นนี้อร่อยนะ ถ้าเป็นสีอย่างเงี้ย ต้นเนี้ย
อย่างนี้แล้ว แล้วก็เลาะไอ้พวกนี้ออกใช่ไหม แล้วก็เหลือไว้แค่เนี้ย แล้วมันจะเหลือแต่ใบอ่อนๆ แต่ใบมันจะกว้างนะ
ใบกว้างใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็นใบอ่อนนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าใบแก่นะครับ แค่มันสมบูรณ์แล้วก็ใบใหญ่
ดูนะครับ ธรรมชาติไม่ธรรมชาติ หนอนกินแล้วไม่ตาย
<laughs> โห หนอนกินไปเยอะมากเลยนะเนี่ย
คล้ายๆ คะน้าเลย ใช่ไหม ใช่ไหม เขาเรียกคล้ายๆ ผักคะน้าใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
อ๋อ เอาต้นนี้ก็ได้เนี่ย ต้นนี้
นี่นะ สามต้นนี้นะ ดูนะ ดูใต้
นี่ดู โดนรากไม้
งานไม่ขึ้น
โดนรากไม้อะดิ นี่ ต้นใหญ่เกิน ต้นนี้นะครับ คือต้นเผือกนะครับ นี่ ต้นเผือกนะครับผม อะไรเนี่ย อันนี้
ต้นเผือก
ต้นข้าวบางต้นเนี่ยเพิ่งขึ้นเองนะครับเนี่ย มันขึ้นไม่พร้อมกัน บางต้นก็สูงแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ดิ
ต้นเผือกแต่อย่าเผือกนะคะ
ต้นเผือกแต่อย่าเผือก คือ
ต้นเผือกแต่ไม่เผือกนะคะ หมายถึงโคนอะ ไม่ได้หมายถึงต้นนะ แล้วท็อปเลยเนี่ย ไม่รู้แล้วท็อป
นี่ตอนนี้ก็เด็ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โห ได้กำเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย มีเยอะมากนะครับผม แต่ว่าเราเอาแค่พอกินนะครับ
คะน้าประเทศไทย
น้องชายเนี่ยเขาจะเลือกแบบยาวๆนะครับ แบบว่าเขาจะเน้นต้นนะครับ ไม่เน้นใบนะครับ เพราะว่าต้นเนี่ยมันอร่อยนะครับ มันกรอบ แล้วก็หวาน มันหวานแล้วก็มันกรอบ <laughs> กินดิบๆให้ดูหน่อยครับ
No, no, no.
<laughs>
อย่าโชว์เนื้อหน้ากล้อง
นี่ กำใหญ่นะเนี่ย เดี๋ยวเอาอะไรผูกไว้ เราไม่ได้เตรียมย่ามเตรียมอะไรมา
ย่ามมีข้างบนน่ะ หรือเปล่าวะ
มีก็สวยดิ เอาย่ามเข้านี่แหละ อันนี้ก็ของผมนะครับ ที่ผมถอนมาไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ของน้องชัยก็นี่นะครับ นี่แบกกลับไปแล้ว โอเค เดินทางกลับที่พักกันครับผม โอเค น้องชัยเขาเดินกลับไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ของผม
โอ้โห
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านที่พักของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผักของเรา เราจะเอากลับบ้านวันพรุ่งนี้นะครับผม